ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องชาวขอนแก่นมีชาวอุดรไหมครับ สวัสดีครับ เหนื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ สู้กันว่าโดดๆเดี๋ยวเมื่อยบ่ ตอนนี้สถานการณ์เข้มข้นเข้าไปทุกวัน อยู่กรุงเทพมีการยกระดับการชุมนุม ยกระดับการกดดันไปทุกวันทุกวันซุมือซุมือ พี่น้องที่อยู่บ้านเฮาอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากเข้าไปกรุงเทพอยากไปซอยพี่น้องอยู่กรุงเทพ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ตอนนี้ เฮาล่อสถานการณ์เฮาล่อจังหวะ ผมสิประกาศและบอกล่วงหน้าไว้ว่า อีกบ่โดน อีกบ่นาน เฮาสินัดกันเมิดประเทศพร้อมกัน77จังหวัดคันประยุทธ์มาออกเข้ามาเศร้าครับพี่น้อง เหตุการณ์ต่างๆการเรียกร้องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในมือนี้มันเป็นปัญหาสะสม บ่แม่นแค่ปัญหาในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชามันเป็นปัญหาตั้งแต่หลายหลายรัฐบาลที่ผ่านมาและกับคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมา แต่เป็นอย่างมันจังมาเปิดมันจังมาปะทุมันถึงได้มาระเบิดเอาในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น หนึ่งครับ ความผิดของประยุทธ์จันทร์โอชา คือการทำรัฐประหารพาบ้านเมืองลงคลอง ในปี 2000 ในศตวรรษที่ 21 มันบ่มีประเทศใดแล้วที่เขารัฐประหารยกเว้นประเทศที่ล้าหลังการเฮ็ดรัฐประหารของประยุทธ์จันทร์โอชาเฮ็ดให้นานาชาติบ่ยอมรับประเทศไทยและพาประเทศไทยล้าหลังถอยหลังไปอีก 80 ปี 2 ประยุทธ์จันทร์โอชานอกจากจะเป็นเผด็จการทหารประยุทธ์จันทร์โอชายังเป็นเผด็จการรัฐสภา ในสมัยหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยมีเสียงข้างมากจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลเป็นพรรคเดียวได้ ประชาธิปัตย์ บอกว่านี่คือเผด็จการรัฐสภาแล้วสิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำอยู่ไม่ใช่เผด็จการรัฐสภาหรอกเหรอเพราะคือการเกณฑ์สว250 คนมาโหวตให้ตัวเองมาโหวตกฎหมายมาโหวตทุกอย่างด้วยสวที่ไม่ได้มาจากประชาชน เอาสวมาโหวตให้กับของเราอย่างมาซ้ำโหวตแพ้โหวตใหม่ มันมีการโหวตที่สสพรรครัฐบาลบอกเขาโหวตแล้วก็ให้โหวตแพ้บอกว่าเรียกประชุมเพื่อการโหวตใหม่ นี่ไหมเผด็จการรัฐสภา ฝากไปถามพี่น้องสลิม คุณบอกว่าคุณเกลียดเผด็จการรัฐสภา แต่สิ่งที่ประยุทธ์จันทร์โอชาทำอยู่ไม่ใช่เผด็จการรัฐสภาเหรอหรือคุณแค่ถูกผีทักษิณหลอกหลอนมาเท่านั้น มันเป็นหยังกับทักษิณมันเป็นหยังกับธนาธรมันเป็นหยังกับปิยบุตร ย่านเขาล้มเจ้าบ่เฮ้ย ถ้าจะมีใครล้มเจ้าก็ไปหาเอาที่วงไฮโล แต่จริงๆเจ้าต้องปฏิรูป บ่ไหวแล้ว เลขอันจ่ายครึ่งนี่ไม่ไหวแล้ว ต้องปฏิรูป บอกว่า ลอตเตอรี่ขายไม่เกิน80 บาทผู้เจ้าหาซื้อได้บ่80 บาท ผู้ใดหาซื้อได้บอกเขานะยกเว้นซื้อหลังจากมันออกแล้ว มีอะไรอีกประยุทธ์จันทร์โอชาคือรัฐบาลที่สร้างหนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย นโยบายของประยุทธ์บ่ต้องมีอย่างไรครับพี่น้องผมว่าเด็กน้อยบ้านผมจะเป็นรัฐบาลแทนประยุทธ์จันทร์โอชาได้ ทำอะไรครับนโยบายมี2อย่างเท่านั้น1กู้2แจก นอกจากกู้และแจกทำอะไรเป็นไหม แต่เพลง ก็อาจจะพอเป็น แต่ถ้าเราจะบอกว่า เศรษฐกิจย่ำแย่เป็นความล้มเหลวของรัฐบาลนี้ ผมก็บอกว่าผิดครับพี่น้อง ปัญหาทางเศรษฐกิจที่เศรษฐกิจย่ำแย่ไม่ใช่ความล้มเหลวของรัฐบาลนี้แต่คือผลสัมฤทธิ์ความสำเร็จและวัตถุประสงค์ของรัฐบาลนี้ เขาอยากให้คนไทยขี้ทุกข์ ทำไมถึงอยากให้คนไทยขี้ทุกข์เป็นอย่างที่อยากให้คนไทยเขาจน เพราะความจนมันทำให้เราโง่ แล้วมันปกครองง่าย จินตนาการครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเราที่เป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงานขออนุญาตบอกให้ ถ้าพี่น้องเราที่เป็นหนุ่มโรงงานสาวโรงงาน ทำงานได้ในวันละ6 ชั่วโมงแล้วได้ค่าแรงที่เพียงพอต่อการยังชีพ เฮาสิบ่จำเป็นต้องเฮ็ดโอที่ใส่แรงงานไปต้องไปเฮ็ดงานมื้อละ12 ชั่วโมง เฮาจินตนาการถึงชีวิตพี่น้องสาวโรงงานเฮา จินตนาการถึงชีวิตพี่น้องลูกหลานเฮาพี่น้องเราที่ไปทำงานอยู่ที่นวนครที่ไปทำงานอยู่ที่มาบตาพุดที่ไปทำงานอยู่ที่อมตะ ถามครับ ลูกหลานเราพี่น้องเราที่ไปทำงานตรงนั้นออกจากห้องไปทำงานกี่โมง และกลับเข้าถึงห้องกี่โมง แน่นอนครับเข้ากะ6 โมงเช้าออกกะ6 โมงเย็น การเข้างาน6 โมงเช้าและออกจากงาน6 โมงเย็นมันหมายความว่าคุณต้องตื่นอย่างน้อยตี 4เพื่ออาบน้ำตี 5รถโรงงานมารับ หลังจากนั้น ก็เข้าไปทำงาน6 โมงเย็นกินข้าวก่อนไม่เข้ากลับถึงห้องเท่าไหร่2 ทุ่ม เงินเดือน1 เดือนประมาณ 20,000 กว่าบาท กับการทำงานประมาณวันละ12 ชั่วโมง นั่นคือระบบนายทุนภายใต้เผด็จการที่ขูดรีดเอาแรงงานจากเราด้วยการให้ค่าแรงที่ต่ำ แล้วมันส่งผลต่อเขายังไง เขาทำไมถึงชอบแบบนั้นเพราะมันทำให้เราโง่ การออกมาต่อสู้ครั้งนี้ นะครับกลุ่มหนึ่งที่เรายังไม่เห็นออกมามากแต่เขาออกมาแล้วแต่ยังไม่มากนั่นคือกลุ่มหนุ่มสาวโรงงาน ทำไมเขาถึงออกมาน้อยไม่ใช่เขาโง่ไม่ใช่เขาสนใจการเมืองแต่เขาถูกทำให้ออกมาไม่ได้ เพราะอะไร เราลองคิดดูครับ พี่น้องผู้ว่าเป็นอย่างพระพุทธเจ้าคือตรัสรู้ เพราะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ได้เพราะพระพุทธเจ้าว่าง แล้วก็ต้องเฮ็ดเบีย แล้วจะได้นางหาความรู้ของเราได้แต่พวกเราต้องทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาหาความรู้ถามว่าคนที่ทำงานในโรงงานต้องทำงานวันละ12 ชั่วโมงจะเอาเวลาไหนไปหาความรู้จันทร์ถึงศุกร์ทำงานวันเสาร์นอนตายวันอาทิตย์ซักผ้า วันหยุดนักขัตฤกษ์ถึงได้ไปเที่ยว แต่ถ้าเราทำงานในชั่วโมงที่น้อยกว่านี้ และค่าแรงที่สูงกว่านี้นั่นคือคุณภาพชีวิตที่ดีเขาเฮ็ดงานเราต้องเมื่อยหลายเฮ็ดงาน9 โมงเช้าพอ4 โมงแลงกลับมาเราไม่เหนื่อยมากเรายังมีเวลาที่จะหาความบันเทิงให้ตัวเองหลังจากมนุษย์เติมเต็มตัวเองด้วยความบันเทิงแล้วเราก็จะเติมเต็มตัวเองด้วยความรู้เขาไม่อยากให้เราว่างเพราะถ้าเราว่างเราจะฉลาด เขาจึงทำให้เราต้องทำงานหนักที่สุดอย่าให้พวกมึงว่างนี่แหละคือระบบเผด็จการนี่คือระบบนายทุนนี่คือระบบศักดินาเพราะเขาจะทำให้พวกเราทำงานหนักมากที่สุด ในขณะที่เราซื้อข้าวสวยแพงขึ้นทุกปีในขณะที่เราซื้อข้าวสารแพงขึ้นทุกปีแต่ราคาข้าวเปลือกต่ำลงทุกปีผมว่ามันต้องมีปัญหาแล้วล่ะ ผมซื้อเขากินนั่นนะซื้อเขาใส่หนึ่งใส่ถุงเราน่ะคำละ5 บาท แต่ข้าวเปลือกกิโลละ7 บาท ข้าวเปลือก1 กิโลได้มาม่า1ห่อ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เขาอยากให้เราจน นั่นคือความสำเร็จของรัฐบาลเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจนมันจะมีคนบางคนรวยขึ้น ผมจะค่อยๆสาธยายนะ มันอาจจะซับซ้อนนิดนึง ผมขอถามว่าในนี้มีพี่น้องเกษตรกรไหม พี่น้องเกษตรกรเวลาจะซื้อปุ๋ยซื้อจากไหนผมถามจริงๆธกส.ปุ๋ยกองทุนหมู่บ้าน ซึ่ง ปุ๋ยธกส.หรือปุ๋ยกองทุนหมู่บ้านที่จัดมาโดยหน่วยงานรัฐเนี่ยผมขอถามคุณภาพดีหรือไม่ ถ้าราคาสินค้าทางการเกษตรดี นะครับถ้าราคาสินค้าทางการเกษตรดีเกษตรกรจะมีเงิน แล้วเกษตรกรจะเดินเข้าไปในร้านขายปุ๋ยไปซื้อปุ๋ยคุณภาพดีราคาสูงหน่อยและเซ็นไม่ได้เพราะต้องซื้อเงินสด เราก็จะมีสิทธิ์เลือกว่าจะเอายี่ห้อนั้นไม่เอายี่ห้อนี้ไอ้สูตรนี้ไม่เอาสูตรนี้จะเอาแต่ถ้าเราจนเราจะถูกบังคับให้ซื้อปุ๋ยเพราะอะไรครับเราไม่มีเงินสดไปซื้อปุ๋ยจึงต้องซื้อปุ๋ยเงินเซ็นจากธกส.หรือจากสหกรณ์นะครับหรือจากกองทุนหมู่บ้านแล้วได้ปุ๋ยที่เขาบังคับมาแล้วว่าเป็นยี่ห้อไหน ซึ่งก็พ้นไม่พ้นยี่ห้อของ CP ไม่พ้นยี่ห้อที่รัฐบาลตีทุนอยู่ดังนั้นยิ่งเราจนเท่าไหร่สินค้าบางตัวก็ยิ่งถูกบังคับซื้อเขาถูกบังคับให้ซื้อปุ๋ยยี่ห้อนี้ด้วยความจนของเขา เพราะเขามีเงินเขาสิซื้อยี่ห้ออื่นเขาซื้อยี่ห้อนี้เพราะเขาต้องเซ็นเอา ดังนั้นยิ่งเราจนเขายิ่งรวยยิ่งเราจนปุ๋ยเขายิ่งขายได้เยอะ นี่คือผลสำเร็จ ความล้มเหลวทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเผด็จการในชุดที่ผ่านมาไม่ใช่ความล้มเหลวแต่เป็นความสำเร็จเขาอยากให้เราจนจนจะได้ไม่มีเวลาจนจะได้ไปหาความรู้ เราทำงานมาแล้วกี่ชั่วโมง เขาเฮ็ดงานหลายจนเขาไม่ได้อ่านหนังสือเขาเฮ็ดงานหลายไม่ได้ตามข่าวเขาเฮ็ดงานหลายจนไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์แล้วเราก็จะมืดบอดไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ ดังนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะเจริญเติบโตทางสติปัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขากลัวมากเขาอยากเขาสลาดเขาอยากเขาหูท่าน เป็นอย่างเขาตั้งย่านการต่อสู้ครั้งนี้ของเด็กน้อยนักเรียนนักศึกษามากกว่าครั้งที่ผ่านมา ในการออกมาประท้วงการชุมนุมในการเรียกร้องประชาธิปไตยในคราวที่ผ่านมาเนี่ย เป็นเพียงแต่การบอกว่าไม่เอาคนนี้จะไล่คนนี้ออกแล้วจะเอาคนใหม่แต่ครั้งนี้มันคือการเอาเรื่องต่างๆมาเปิดโปงเขาจึงกลัวมากเพราะเขากลัวสังคมรู้ทันความชั่วที่เขาทำไว้ พี่น้องครับ ย้ำจุดยืน3ข้อเรียกร้อง1คือ ทวนไปพร้อมกัน1คือประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออก แล้วรัฐบาลบอกว่าไงครับ ไม่ออกไม่ต้องออกก็ได้ประยุทธ์ไม่ต้องออกก็ได้ก็แก้รัฐธรรมนูญให้แล้ว ในรัฐธรรมนูญฉบับที่แล้วที่มึงทำมาเนี่ยฉบับปีพ.ศ. 2560 เนี่ยที่ประยุทธ์จันทร์โอชาสร้างมากับมือพร้อมยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีก็เป็นอะไรที่บรรลัยพอแล้วแล้วเราจะมั่นใจให้ประยุทธ์จันทร์โอชาทำรัฐธรรมนูญอีกฉบับให้เราอยู่เหรอ แล้วก็บอกว่าอ้าวถ้านายกลาออกถ้าประยุทธ์ลาออกก็จะไปต่อยังไง ก็ต้องย้ำ ว่าพี่น้องประชาชนนักเรียนนักศึกษาจะไม่ทำสันดานเหมือนกปปส.
นายกยิ่งลักษณ์ลาออกเลยนี่ครับตอนนั้นชื่อได้บอก แต่มันก็บอกจนนายจนแต่มันก็สร้างเงื่อนไขจนต้องทำรัฐประหาร ดังนั้นถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกเราจะไม่สร้างเงื่อนไขให้เกิดการรัฐประหารแคนดิเดตนายกรัฐมนตรียังมีอยู่แค่4 คน 5 คนคุณก็เลือกขึ้นมาสิแล้วนายกรัฐมนตรีคนใหม่อภิสิทธิ์ก็ได้ อนุทินก็ได้ สุดารัตน์ก็ได้แต่เราจะไม่เอานายกพระราชทาน แต่นายกที่คนที่จะมาต่อจากประยุทธ์จันทร์โอชาจากแคนดิเดตที่มีอยู่คุณก็ต้องสำนึกว่าคุณไม่ได้มีหน้าที่มาบริหารประเทศคุณไม่ได้มีหน้าที่มาบริหารงบประมาณแต่หน้าที่อย่างเดียวของคุณคือเข้ามาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ร่างเสร็จแล้วลาออก เราจะได้มีฮีโร่สองคน ฮีโร่คนที่หนึ่งประยุทธ์จันทร์โอชามึงอยากเป็นฮีโร่ไหม ฮีโร่คนที่หนึ่งคือประยุทธ์จันทร์โอชาที่เดินลงจากเก้าอี้ฮีโร่คนที่สองคือคนที่เข้ามาแทนแล้วร่างรัฐธรรมนูญใหม่ นะครับข้อเรียกร้องข้อที่สองที่เราพูดถึงคือการขออนุญาตนะครับ ขอเรียกร้องข้อที่สองที่พูดถึงคือ แก้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. 2560 ฉบับเนี่ยที่มันเป็นปัญหาเนี่ย แล้วแก้ไม่ต้องแก้อะไรมากแก้เพื่อบอกว่าให้มีการตั้งสสรก็คือสภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อร่างรัฐธรรมนูญใหม่เราจะไม่เอารัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากสวของประยุทธ์จันทร์โอชาเราจะเอารัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากสสรที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน 100% และรัฐธรรมนูญใหม่ที่จะร่างใหม่นี้ต้องสามารถร่างใหม่ได้ในทุกมาตราและทุกหมวด และข้อเรียกร้องข้อที่3ที่พูดกันนั่นก็คือการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ คำว่าปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไม่ใช่ปฏิรูปองค์พระมหากษัตริย์เราไม่ได้พูดว่าเราจะเอาองค์พระมหากษัตริย์มาดัดสันดาน แต่เรากำลังพูดถึงสถาบันกษัตริย์ที่มีหน่วยงานที่มีบุคคลที่มีองค์คาพยพต่างๆที่แทรกแซงอยู่ในการเมืองที่แทรกแซงอยู่ในราชการ ถ้าวันนี้มีคนบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง ผมขอถามจริงๆถามพี่น้องตำรวจที่นั่งอยู่ฝั่งนั้นด้วยถามพี่น้องทหารที่นั่งอยู่ฝั่งโน้นด้วย ในการโยกย้ายข้าราชการทหารตำรวจและข้าราชการพลเรือน ทุกๆครั้งจะมีคำคำหนึ่งบอกว่าคนนี้มาสายวังคนนั้นมาสายวังถ้าไม่แทรกแซงการเมืองจริงๆมันจะมีไหมคำว่าตำรวจสายวังทหารสายวังคนของวังคนนี้มาสายวังก็เลยก้าวหน้าคนนี้ไม่ได้มาสายวังก็เลยไม่ก้าวหน้า แค่นี้เองก็เป็นหลักฐานที่บอกแล้วว่าสถาบันพระมหากษัตริย์และองค์คาพยพยังแทรกแซงอยู่ในทุกอนูของการเมือง และดังนั้นเราจึงต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ให้ออกห่างจากการเมืองมากที่สุด มีคนพยายามบอกกับผมว่า ครูใหญ่ครูใหญ่ บ่เว้าได้บ่เรื่องกษัตริย์ บ่เว้าได้บ่เรื่องสถาบันกษัตริย์ขันพวกเข้าขันนักศึกษาบ่เว้าเรื่องสถาบันกษัตริย์นี่คนสิออกมานำเฮาหลายกว่านี้ดิเพราะว่าพี่น้องประชาชนหลายคนยังย่านการเว้าเรื่องสถาบันกษัตริย์อยู่ แต่ก็ต้องบอกว่า คันเจ้าคันหลังเจ้าเกาหำมันสิเซาคันบ่ คันตรงไหนเกาตรงนั้น รากเหง้าของปัญหาอยู่ตรงไหนก็ต้องไปจัดการที่ตรงนั้น ตามหลักการแล้ว ตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 88 ปีนี้เนี่ย สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเคยมีอำนาจแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยจะต้องค่อยๆลดทอนอำนาจลงเรื่อยๆและเดินทางเข้าไปใกล้ความเป็นประชาธิปไตย แต่ในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชากลับทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์ออกห่างจากความเป็นประชาธิปไตย คำว่ากษัตริย์เป็นประชาธิปไตยนั่นหมายความว่ากษัตริย์ต้องไม่มีกองกำลังทหารเป็นของตัวเองซึ่งในรัชกาลที่ผ่านมารัชกาลที่ 9 ก็เป็นจังสั้นแต่รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชากลับออกกฎหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์มีทหารในสังกัดของตัวเองคือลาบ1กับลาบ11ในระบอบที่เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มันต้องแยกแยะให้ชัดเจนว่าอะไรคือทรัพย์สินส่วนพระองค์อีหยังคือเงินของกษัตริย์บอกไงอีหยังคือเงินในกระเป๋าของกษัตริย์ อะไรคือเงินของกษัตริย์และประชาชนเป็นเจ้าของร่วมกัน เพราะต้องยืนยันหลักการนะครับว่าประเทศนี้เป็นของประชาชนและกษัตริย์ที่เป็นเจ้าของร่วมกันไม่มีตารางนิ้วใดของประเทศนี้ที่งอกมาจากการทอดกายลงนอนทอดตัวตายของกษัตริย์ ประชาชนและกษัตริย์ต่างต่อสู้และปกป้องแย่งชิงเอาแผ่นดินนี้มาด้วยกันเราไม่ใช่แค่ปกป้องนะครับแย่งชิงด้วย เพราะก่อนหน้าที่เราจะมาอยู่มันก็มีชนชาติอื่นอยู่เราก็มาแย่งชิงจากเขมร เราแย่งชิงและปกป้องไว้ร่วมกัน และคนที่ตายมากกว่าคือใคร ประชาชน ผมดูหนังพระนเรศวรเมื่อวานนี้ผมสรุปได้ง่ายๆ กษัตริย์พม่า กับกษัตริย์ไทยทะเลาะกันแต่เกณฑ์คนไทยกับเกณฑ์คนพม่ามาฆ่ากันตาย ตกลงว่าใครกันแน่ที่เป็นคนปกป้องแผ่นดินระหว่างกษัตริย์กับประชาชน หากไม่มีกษัตริย์ประชาชนอยู่ได้แต่หากไม่มีประชาชนกษัตริย์จะเป็นกษัตริย์ได้หรือไม่ ดังนั้นแผ่นดินนี้เป็นของประชาชนที่ผมพูดอยู่นี้ไม่ได้บอกว่าต้องล้มล้างสถาบันกษัตริย์ประเทศไทยยังต้องมีสถาบันกษัตริย์อยู่เป็นสัญลักษณ์ และเราต้องจัดการกับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้ชัดเจน ว่าทรัพย์สินส่วนใดที่เป็นส่วนที่กษัตริย์และประชาชนสร้างมาร่วมกันต้องเป็นของกองกลางระหว่างกษัตริย์และประชาชน ที่ดินในกรุงเทพที่มีมูลค่าให้เขาเซาอยู่ปีละก็ลูกกี่พันกี่หมื่นล้านเนี่ย เงินค่าเช่าตรงนั้นต้องเป็นทรัพย์สินของกษัตริย์กับประชาชนแต่อะไรที่เป็นธุรกิจของกษัตริย์กษัตริย์เอาไปเลยจะใช้กินขี้ปี้นอนยังไงก็ทรงแต่พระราชอัธยาศัยของพระองค์ แต่นั่นหมายความว่าต้องเสียภาษีทั้งหมด ทีนี้ เราก็เคยได้ยินคำว่าถุงยางชีพพระราชทานต่อไปนี้อะไรก็ตามที่จะมาจากคำว่าที่จะสกรีนคำว่าพระราชทานจะต้องมาจากงบประมาณในทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์อย่าเอางบกลาโหมไปทำแล้วสกรีนพระราชทานอย่าเอางบมหาดไทยไปทำแล้วสกรีนพระราชทานอย่าเอางบศึกษาธิการไปทำแล้วสกรีนพระราชทานเพราะเงินเหล่านั้นไม่ใช่เงินของกษัตริย์แต่เป็นเงินภาษีของประชาชนดังนั้นมันต้องเป็นประชาชนประทานให้กันไม่ใช่พระราชทาน ถ้าของใดจะเป็นของพระราชทานต้องมาจากเงินของพระมหากษัตริย์ หมดสมัยเอาเงินหลวงมาสร้างถนนแล้วเขียนชื่อตัวเองติดแล้ว และ ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ดึงฟ้าลงมาต่ำ ประยุทธ์จันทร์โอชาทำประหนึ่งว่าตนและสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสิ่งสิ่งเดียวกันเป็นบุคคลบุคคลเดียวกันบอกว่าถ้าตัวเองไม่อยู่สถาบันพระมหากษัตริย์ก็อยู่ไม่ได้ ขอโทษประยุทธ์ ไอ้ประยุทธ์ไอ้คนล้มเจ้ามึงเป็นพ่อกษัตริย์หรือไงมึงไม่อยู่แล้วกษัตริย์อยู่ไม่ได้ ถ้าเจ๋งจริงต่อให้มีมึงเขาก็อยู่ได้ ถ้าเขาจะรัก ขี่จักรยานเขาก็รัก ดังนั้นวันนี้พี่น้องจะต้องย้ำข้อเรียกร้องสิบ่มีการลดเพดานต่ำไปกว่านี้อีกแล้ว ข้อเรียกร้องแล้วหนึ่งคือประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกก่อนเพราะคุณคือประตูตายที่ทำให้ปัญหาทางการเมืองไม่สามารถแก้ไขได้ สองก็คือเราต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับสุดท้ายที่เป็นของประชาชนมาจากการร่างของประชาชนมาจากสสร 100% และจะไม่มีการฉีกรัฐธรรมนูญอีกแล้ว และต่อจากนี้ ใครก็ตามที่ทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเช่นไอ้คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ กับไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาที่ยังมีชีวิตอยู่ มันจะต้องติดคุกยึดทรัพย์ยกแก๊ง บอกประวิตรมึงต้องเป็นเบาหวานตายในคุก บอกประยุทธ์มึงต้องความดันขึ้นตายในคุก ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนเลือก location วันนี้ พาผมมาอยู่ตรงนี้แล้วผมมองเห็นเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่รากเหง้าเผด็จการ เมืองขอนแก่นผมอัปยศมากๆในมุมเมืองหนึ่ง เรามีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ขอนแก่นครับพี่น้องผมจะฟังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมืองขอนแก่นเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนอกกรุงเทพที่ใหญ่ที่สุดและสง่างามที่สุดไปจังหวัดอื่นที่มีอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยบ่งามแล้วกับบ่ใหญ่สำขอนแก่น แต่อีกมุมเมืองหนึ่งมีอนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ที่มีการดูแลสวยงามกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตกลงประเทศนี้มึงเชิดชูเผด็จการหรือเชิดชูประชาธิปไตย ผมขอประกาศตรงนี้ ว่า หลังจากการเลือกตั้งสจ มันจะมีการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี ถ้าท่านได้ยินเสียงผมหรือหัวคะแนนท่านอยู่ตรงนี้ ใครที่จะลงสมัครนายกเทศมนตรีนครขอนแก่น แล้วมีนโยบายว่าจะรื้ออนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์ผมจะหาเสียงช่วยเต็มที่ ถ้าไม่มีคนทำอีก5 ปีกูอายุถึงกูสมัครเอง นโยบายอย่างเดียวข้ออื่นไม่ทำไม่บริหารไม่พัฒนา นโยบายอย่างเดียวผมคือรื้ออนุสาวรีย์จอมพลสฤษดิ์เข้ามา3 วันเซ็นนโยบายเซ็นแล้วลาออกหรือเสร็จจบ ให้คนอื่นมาบริหารต่อเพราะผมขี้เกียจทำผมอยากรื้ออย่างเดียว นะครับข้อ 1ไปแล้วประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกข้อ 2ต้องมีรัฐธรรมนูญใหม่ที่มาจากประชาชนและข้อ 3ต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่นอกเหนือจากการเมืองให้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญสถาบันพระมหากษัตริย์จะเดินสถาพรงอกงามและอยู่กับสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนพระองค์ต้องทรงปกเกล้าแต่ไม่ปกครอง พระองค์ต้องทรงเป็นที่รักของประชาชน หมดเวลาที่จะบอกแล้วว่า รักเก้าไม่เอาสิบอย่าแตะต้องประมวล ถ้าระบบมันดีจริง ถ้าระบบมันดีจริงไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลใดหรือพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์ใดก็ย่อมได้รับการเทิดทูนเสมอภาคกันไม่มีรักพ่อมากกว่าลูกไม่มีรักพ่อแต่เกลียดลูกที่เราสามารถรักพ่อแต่เกลียดลูกได้เพราะระบบมันยังไม่ดีพอดังนั้นเราจึงปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ในเชิงระบบเพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่คู่กับสังคมไทยได้อย่างยั่งยืนและต้องไม่มีใครพูดอีกต่อไปแล้วว่ารักเก้าไม่เอาสิบอย่าแตะต้องประมวล ยืนยัน นะครับพี่น้อง และในช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมาแล้ว ขอให้พี่น้องชาวอีสานเราเก็บแรงไว้เกี่ยวเข่าให้แล้ว สีเข่าไม่ไม้ไว้ มือหนึ่ง ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ลาออก ถ้าวันที่2 ธันวาคมที่จะมาถึงการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่ให้ประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องลาออกผมบอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์แบบบึ้มบึ้ม ประยุทธ์จันทร์โอชามึงจะต้องเห็นขบวนรถจาก อีสานลงสู่กรุงเทพโดยขบวนรถนี้จะหัวแถวจะอยู่ที่โคราชแต่หางแถวอยู่ที่หนองคาย เดินทาง10 มือผลมุกูจะสิหอดหลายครับ และรถพวกกูไปเยอะๆจะไปจอดรถที่ลาบ1และลาบ11นะครับดังนั้นพี่น้องถนอมแรงไว้ใครอยากไปช่วยกรุงเทพในช่วงนี้มีกำลังทรัพย์ก็ไปได้ไปเที่ยวได้ใครไม่มีกำลังทรัพย์ เก็บแห้งเข้าไว้แล้วทำไปพร้อมกันสู้ไม่สู้พี่น้อง สู้ไม่สู้ ถ้าสู้แล้วยกมือขึ้นมา เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณครับ